สวัสดีครับบ่าวดินถิ่นอีสานนะครับ มื้อนี้บ่าวดินนะครับ มากับบ่าวบอยแม่นิดแม่สีบ่าวหนึ่งครับ มาฮอดแต่เช้าครับ ตอนนี้ประมาณตี 5กว่าๆครับเช้าของวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดเผาะฝนตกใส่นะครับ เดี๋ยวพ่นๆให้เห็นครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินครับ สวัสดีครับ ตกลงแบบแฮงเลยพี่น้องครับ นี่เบิ่งแน่ดอกแรกแหกมานะ นี่ฝนตกใส่เพิ่นกะสิพ่นให้เห็นจังซี่ละครับ นี่ นี่ครับ นี่ดอกอ่อนๆเลยครับพี่น้องครับ ดอกครับ นี่ เพิ่นพ่น เป็นดอกงามๆครับ ดอกน้อยๆเพิ่นกำลังเกิดก็มีครับ อีกดอกนึงครับ มาเลยครับ ครับ ดอกนี้พี่น้อง ครับ นี่ครับ ฝนตกใส่เพิ่นเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวบอยไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ แม่แหล่มาฮอดแล้วครับ สวัสดีค่ะ เอฟซีเด้อ
จ้า
ปูนย่างไปข้างหน้า ปูนหม่องมันเกิด
ก็เห็น
บรรยากาศช่วงเช้าครับ เช้าของวันที่ 11 พฤษภานะครับ แม่แหล่มาครับ ถ้าได้เห็นคุณยายหน่อยปากแดงเลย ไปทางใดมื้อนี่ ไปถืกเขาลัดข่มขืนอยู่กลางดงบ่บ่จัก อย่าไปผู้เดียวเด้อแม่เด้อ เขาสิข่มขืนเด้
ขอบคุณเด้อจ้า
<laughs> ข่มขืนแต่อย่าฆ่ากับพ่อ ครับ
จ้า
คุณพี่น้อยคนสวย
ได้หลายแล้วบ่
หลายอย่างนั้นได้ 3 เม็ดหนึ่ง ค่าตะกุมโทรหาอันผู้เขา
อยู่ไสล่ะ ไต่เอื้อง มากับผู้ใด
มากับบ่าวบอยผุน แม่นิดอยู่ข้างหน้าผุน หัวเราะให้เอฟซีฟังแหน่
เออ มาแล้วเด้อจ้า
โอ้ย <laughs> ไปไปไป นี่นะครับ อุ้ย บ่าวดินขวดออกครับ นี่ นี่ นี่น้องครับ นั่น น่ะ ป๊าด ดอกนี่ครับ คนขี้เถ้า โอ้ย พี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ น่ะ ปาด โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องผม นี่ นี่ โอ้ย พี่น้อง นะ ขวดขึ้น ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับ แม่ๆ ครับ มา นี่ เบิ่งแน่ บ่าวดินเอามือลูบออก นี่ ซุมนี่พ่นฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ บางทีครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้อง อุ้ย ดอกเพิ่น อุ้ย มางามแท้พี่น้องครับ นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ฝนตก บ่าวบอยแม่นิดแม่สี บ่าวหนึ่งไปแล้วครับ บ่าวดินอยู่นี่คนเดียวครับ หาเห็ดเผาะบ่าวดินบ่ฟ้าวปานใดดอกครับ ตาไผตามันแล้วแต่เพิ่นสิโผดสิพายครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อคืน บางดอกเพิ่นก็อยู่เลิกเด้อครับ บางดอกเพิ่นก็บ่พ้น นี่พี่น้องผม นี่ ฝนตกบ่ถืกเพิ่นก็บ่พ้น เฮาก็ต้องอาศัยการเคลียร์เอาครับ นี่ดอกเพิ่นพุ่นน่ะ เห็ดเผาะหนังนะครับ นี่พี่น้องดอกนี่ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับ ดอกงามงามขาวบอลลอนอยู่ครับ เห็ดเผาะหนังครับ โอ้ พี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ดอกใดที่ฝนบ่ถึงเพิ่น เพิ่นก็บ่อันโผล่เด้ครับ ต้องมือขวัดเอาครับ ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับ นี่ฮะ นี่ เพิ่นมือพ่นๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ป๊าด ดอกนี้ มาเด้อครับแม่ FC โอ้ย บ่าวดินช่วงนี้บ่ทันตอบคอมเมนต์นะครับ พี่น้องพิมพ์มาบ่าวดินก็ได้อ่านเบิดครับ มาพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ แม่นเบิดเลยครับ พี่ พี่ นี่ก็แม่นครับ พี่น้องครับ นี่ นี่ครับ พระเอกครับ พระเอกครับ คนสิมาครับ อุ้ย อุ้ย นี่ครับ ดอกงามๆ พี่น้องครับ โอ้ พี่ดอกนี้ครับ นี่ครับพี่น้องผม โอ้ แตกครึ่งพี่น้อง ครับ พี่ ดอกงาม เคลียร์เอาครับ บางดอกมันก็อยู่เลิกครับพี่น้องผม บางดอกก็อยู่เลิกเลิกครับ ดูครับ ว้าว เอาดินคาดแล้วดิครับ บัดนี้ โอ้ย คาดแล้ว คาดแล้ว ดีครับ
ได้มา
ได้อยู่
สวัสดีครับ
นี่ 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 โซเอานี่ โซเอา ดอกมันอยู่บนผลเลย อุ้ย อุ้ย น่าสงสารจัง
เก็บ
อึ่งน้อย ดอกมันบ่ยอมผลเลย
อึ่งน้อยหรืออึ่ง
นี่เห็นบ่ มีแต่ดอกใหญ่เลยนี่
ป๊าด
กลัวบางจุดนะครับ เอ๊ะ กลัวบางแสนนี่ก็มีแต่ตัวนี้ดิมันผุ
จะได้ดีแท้
นั่นพอ ก็เกิดไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ย มาบ่อย คุณน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ ครับ อู้ย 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 น้ำตาลที่แตก อู้ อู้ย อู้ย คั่วบ่ได้ดอก กะทิของงอนะ คั่วบ่ได้ดอก กะทิของงอ วิ่ง คั่วไปคั่วมาก็วิ่ง โอ้ย พี่น้องครับ นี่ โอ้ นั่น บางบ่อดอกมันก็บ่พ้นเด้พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ นี่ นั่น บางดอกมันก็บ่พ้นครับ อุ้ย พี่น้องมึงเนี่ย ครับ ครับ บางดอกมันก็บ่ทันได้พ้นเลยครับ นี่ เห็นไหมครับพี่น้องครับ นั่น นั่น โอ้ พี่น้องมองครับ โอ้ย นี่ นี่ครับ พี่น้องครับ ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง ไงบ่าวดินก็สิกลับแล้วครับ หาแต่พอได้อยากได้กินกัน พี่น้องครับ พี่น้อง มันดอกใหญ่แท้พี่น้องครับ พี่น้อง มึงนี่ มา ดอกนี่ อุ้ย สองครับ สอง นะ มาใหญ่เด้อครับ ครับ ผลงานการหาเห็ดเผาะของเช้านี่ครับ ของบ่าวดินนะครับ น่า เห็ดเผาะคนหลายหลายพี่น้อง พอได้แกง พอได้แกงใส่อีหลอกครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานของลูกของหลานนะครับ เก็บเห็ดปวก อันนี้ของแม่ศรีครับ
เอาเสียงใหม่ ลูกหลานเว้าเสียงใหม่
อันนี้ผลงานของลูกของหลานจ้า อันนี้ของไผแล้วนั่น
ของแม่นีด
ผู้ใดล่ะคือปิดไว้นั่น มึง อุ้ย ของบ่าวบอยกับบ่าวหนึ่งครับ
ขาวหลามขอเดียวสิ ขาวหลามเนี่ย เอาไปกินเลย
ก็สิพากันได้กลับแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เดี๋ยวของบ่าวดินจังสิเบิ่งครับ อายเพิ่น
คนหลายแฮง
พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย หมานทุกคนครับ ครับผม บ่าวดินกะสิกลับแล้วครับพี่น้องครับ แบตกะเบิด หิวข้าวกะหิวครับพี่น้อง ก้มไปก้มมา มาแต่เช้าหลาย ตามืดตาลายเข้าไปแล้วครับพี่น้องผม <laughs> เอาแต่พอได้อยากได้กินนี่แหละครับ บ่าวบอยก็ได้ บ่าวหนึ่งก็ได้ครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแฮงอกแฮงใจครับ ขอบคุณแม่ๆ นะครับ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ทุกๆ กำลังใจที่มีมาให้บ่าวดินฮอยดินอีสานครับ ทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ที่พ่อแม่พี่น้อง แม่ๆ FC นะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่เม้นเข้ามาถามไถ่เข้ามา บ่าวดินได้อ่านเบิดทุกๆ ข้อความนะครับ ช่วงนี้ก็ยากนำไฮ่นำนาหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ บ่าวดินก็อาจสิตอบช้าแหน่ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ